สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องเอ๋เรือนทอ พี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่ที่เมตตาบูชาวัตถุมงคลไป วันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ มีของหลวงพ่อพัดกับหลวงพ่อกวยนะคะ มี2เกจิ สำหรับวันนี้ พี่ที่สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลย 0924360245 พี่ๆท่านใดที่ไม่มีไลน์ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0924360245 นะคะ มีค่าจัดส่งนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ ต่อครั้ง เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ของหลวงพ่อพัดกันเลยเนาะ รายการแรกเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมงออกปี 64 นะคะ ออกปี 64 รายการนี้ออกปี 64 เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมา เพ้น สีส้มนะคะ ที่จีวร เหรียญหนักมาก ข้างหลังเป็นพัดยศนะคะ รายการนี้แบ่งที่230 บาท แล้วก็รายการต่อไป เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เลื่อนสมณศักดิ์ อันนี้ก็ออกปี 65 นะคะ ที่วัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วนนะคะ ข้างๆมีพัดแบบนี้ด้วย อันนี้ออกในงานที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ รายการนี้แบ่งที่290 บาท 290 บาท รายการต่อไปเป็นเลื่อนสมณศักดิ์ออกปี 64 นะคะ รายการนี้ เป็นผิวลุ้งๆเลยนะคะ ที่องค์พระ ผิวลุ้งๆเลยสวยมากเหรียญจริงสวย ข้างหลังมีรันเลขด้วยนะคะ รายการนี้แบ่งที่200 บาทนะคะ ออกปี 64 200 บาทเท่านั้น รายการต่อไป ก็เป็นเลื่อนเหมือนกันนะคะ สวยมากเหรียญหนาตึกเลย รายการนี้แบ่งที่200บาทนะคะ200บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะแล้วก็รายการต่อไป ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันเลยเนาะของหลวงพ่อพัดปุญญกาโม หลวงพ่อมรณภาพแล้วละสังขารเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นหลังท้าวเวสด้วยนะคะออกปี64เป็นรุ่นมหามงคลบารมีปีบารมี99นะคะ มหาบารมีปี99เป็นหลังท้าวเวสรายการนี้แบ่งที่120บาทนะคะ120บาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไป มหาบารมีปี99เหมือนกันนะคะออกปี64นะคะแต่เหรียญนี้สวยมาก เหรียญนี้สวยมาก รายการนี้แบ่งที่200บาทหลังท้าวเวสนะคะ รายการนี้ องค์จริงสวยสวยมากๆเลย เป็นหลังท้าวเวสด้วยนะคะ200บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไป อ้าวทำไมเบอร์ซะล่ะ <laughs> กล้องเบอร์ซะอย่างนั้นอันนี้เป็นรุ่นศรัทธาบารมี100ปีรุ่น2นะคะ ศรัทธาบารมี100ปีรุ่น2ออกปี65นะคะวัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วน นี่100ปี ปี65นะคะปี65เป็นหลังไก่แบบนี้นะคะรายการนี้แบ่งที่250บาทเท่านั้น250บาทเท่านั้น รายการต่อไป เป็น ร่ำรวยมงคล มหาเจดีย์นะคะมงคลมหาเจดีย์พระราชมงคลวชิราจารย์นะคะเจ้าคุณพัดวัดห้วยด้วนปี64นะคะ อุ้ยไม่ใช่ปี65นะคะปี65เหรียญนี้ก็สวยนะคะเหรียญนี้ก็สวย ตอกร้อยไว้ที่ห่วงนะคะตอกร้อยไว้ที่ห่วง ปี64นะคะปี64ตาไม่ค่อยดีดูไม่ออกว่าเลข4หรือเลข5 <laughs> รายการนี้แบ่งที่250บาทนะคะ250บาทเท่านั้น รายการต่อไป เป็นเหรียญเทพพิทักษ์นะคะเทพพยัคฆ์ไม่ใช่เทพพิทักษ์เทพพยัคฆ์นะคะ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ นี่เลย เหรียญสวยเหรียญสวย อันนี้ออกปี64นะคะปี64ที่ห่วงตอกไว้แบบนี้นะคะ ตอกพอพานไว้ที่ห่วงด้วยนะคะรายการนี้แบ่งที่230บาทนะคะ230บาท รายการต่อไปนะคะเป็นของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะ รายการต่อไปเป็นของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะอันนี้เป็นยันคู่นะคะออกปี66แล้วก็ครึ่งองค์ปี66นะคะตอนนี้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเก็บได้รีบเก็บเลยนะคะเพราะว่า มีข่าวออกมาว่าน่าจะมีการเว้น นะคะน่าจะมีการเว้นไปประมาณ 2-3 ปีนะคะถึงจะมีการจัดสร้างขึ้นมาอีกนะคะ รายการนี้นะคะยันคู่500บาทครึ่งองค์500บาทนะคะออกปี66นะคะ แล้วก็รายการต่อไปนี่ก็ออกปี66เหมือนกันนะคะ เป็นแอค เสกแหวนกับทำน้ำมนต์นะคะเสกแหวนกับทำน้ำมนต์ สองรายการนี้นะคะแบ่งรายการละ250บาทนะคะ แบ่งรายการละ250บาท แล้วก็มีนั่งกระดานกับหลังฝานะคะนั่งกระดานกับหลังฝา นี่ก็ออกปี66เหมือนกันนะคะออกปี66เหมือนกัน เป็นแบบนี้นะคะ รายการนี้แบ่งราคา250บาทนะคะต่อรายการ250บาทต่อรายการนะคะ แล้วก็มียันคู่ของวัดเดิมบางนะคะนี่ปีลึกแล้วนะคะปี62นะคะวัดเดิมบางลายเซ็นของพระครูด้วยรุ่นกตัญญูนะคะเป็นผ่าหวายเงิน ผ่าหวายเงินนะคะ รายการนี้แบ่งที่250บาทนะคะ250บาทเท่านั้น อันนี้เป็นมงคลอย่างถาวรเลยนะคะมงคลอย่างถาวรมงคลปี55นะคะออกวัดหนองเท่านะคะ อาจารย์เท่าสุพรรณนะคะ รุ่น2จะมีต่อโค้ดแบบนี้นะคะรุ่น2นี่เลยรุ่น2มีสายสิญจน์ แล้วก็มีจีวร ก็มีปั๊มยันนะคะรุ่น2จะมีทั้งต่อโค้ดแล้วก็ไม่ต่อโค้ดนะคะถ้ารุ่นแรกจะมีแค่จีวรกับปั๊มนะคะจะไม่มีสายสิญจน์นะคะของรุ่นแรกแล้วก็ไม่มีต่อโค้ดด้วย นะคะรายการนี้แบ่งที่350บาทนะคะ350บาทเท่านั้น เลี่ยมสวยๆเลยนะคะอันนี้เป็นงานเลี่ยมที่ร้านนะคะ เป็นงานเลี่ยมที่ร้านของเอเองนะคะเพราะว่าได้รูปเปลือยมา350บาทเท่านั้น รายการต่อไปนะคะไปที่ ภาพถ่ายของปี65นะคะอันนี้เป็น หลังพระพุทธหลังพระพุทธนี่เลย ใครกำลังตามหาอยู่นะคะยังมีแบ่งนะคะยังมีแบ่งหลังตุ๊กตานะคะเป็นหลังตุ๊กตายันประจำตัวของหลวงพ่อเลยนะคะ รายการนี้เป็น ยุคต้นๆนะคะยุคต้นๆจะเป็นภาพสีนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งที่500บาท รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปอันนี้ ออกปี64นะคะเป็นปีแรกที่ทำหลังเป็นแผ่นทองแดงแบบนี้นะคะปี64เป็นยันดวงนะคะยัน อันนี้เป็นแอครดน้ำมนต์นะคะรดน้ำมนต์ รายการนี้นะคะแบ่งที่390บาทเท่านั้น390บาทเท่านั้น เหลือไม่เยอะแล้วนะคะรีบปิดกันได้เลย ใกล้จะหมดแล้ววัตถุมงคลเริ่มร่อยหรอ อันนี้เป็นฉากตะวันนะคะเป็นภาพสี มีรัศมีของ ตะวันชัดเจนนะคะสวยงามมาก ปี63นะคะปี63รายการนี้แบ่งที่450บาทนะคะ450บาทเท่านั้น แล้วก็รายการนี้นะคะรายการนี้ก็ออกปี64เหมือนกันนะคะปี64นะคะแบ่งที่390บาท ปี64นั่งเต็มองค์เลยนะคะ ปี64 390บาท แล้วก็ต่อไปนะคะต่อไปเป็นเหรียญกลมออกวัดบรมธาตุนะคะ อันนี้กล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ มาแบบกล่องเดิมแบบนี้ปี65นะคะเลื่อนชั้นพิเศษ อุ้ยแม่จ๋า ขออภัยหลวงพ่อ นี่นะคะเป็นหลังหนุมาน อายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ออกปี65เลื่อนชั้นพิเศษนะคะ รายการนี้ออกวัดบรมธาตุเนาะแบ่งที่250บาทเท่านั้น250บาทเท่านั้นเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆเหรียญสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็รายการต่อไปเป็นเหรียญนั่งพานนะคะเหรียญนั่งพาน ออกปี61วัดหนองอีดุกวัดอารีทวีวนารามนะคะ เหรียญคู่นั่งพาน เหรียญนี้สวยมาก เลี่ยมขึ้นมานี่สวยนะคะ เดี๋ยวรองานเลี่ยมจางๆก่อน เดี๋ยวจะเลี่ยมมาแบ่งปันนะคะ หนุมานหักศรนะคะหนุมานหักศรอารีทวีวนาราม มีสองเนื้อนะคะมีสองเนื้อ นี่อีกเนื้อหนึ่งนะคะ รายการนี้แบ่งที่350บาทนะคะ350บาททั้งสองเนื้อเลย รายการต่อไปพลาดไม่ได้เลยเหรียญหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะปี63ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะคะใครที่กำลังเล็งอยู่นะคะเห็นไหมคะ เม็ดตา กลมบล็อกเลยนะคะ ออกจากวัดโฆสิตารามโดยตรงนะคะแล้วก็รับที่วัดโดยตรงด้วยนะคะ รายการนี้มีกล่องเดิมมาให้นะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้ รายการนี้แบ่งที่850บาทนะคะ850บาทเท่านั้น เนื้ออัลปาก้านะคะเนื้ออัลปาก้า แล้วก็รายการต่อไปนะคะมี รูปปี59นะคะผ้าป่าสามัคคีผ้าป่าสามัคคีมีต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ข้างหน้ามันมีรอยนิดนึงนะคะมีรอยเป็นข้างนอกนะคะไม่ได้โดนองค์พระเนาะ รายการนี้ ปกติ250แบ่งที่200ละกันนะคะเพราะว่ามันมีโดนนิดนึง รายการต่อไป รุ่นอุปถัมภ์นี่เลยใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะรุ่นอุปถัมภ์ รายการนี้รุ่นอุปถัมภ์นะคะ ดีๆนะคะวัดดอนประดู่นะคะดีๆวัดดอนประดู่นะคะรุ่นอุปถัมภ์ รุ่นนี้นะคะหลวงพ่อเมตตา ตั้งชื่อรุ่นไว้ให้นะคะ ออกปี61นะคะปี61วัดดอนประดู่รุ่นอุปถัมภ์นะคะ รายการนี้แบ่งที่450 บาทนะคะออกปี61นะคะปี61ตอกดีๆไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะถ้าไม่มีดีๆแสดงว่าไม่ใช่ของวัดดอนประดู่นะคะ รายการนี้นะคะเฉพาะรุ่นอุปถัมภ์นะคะ450 บาทเท่านั้น สร้างไม่เยอะนะคะจัดสร้างไม่เยอะด้วยต่อไป เป็น เหรียญที่ระลึก งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ วัดหนองตาแก้วนะคะเป็นรูปหล่อลอยองค์ไม่ใช่เหรียญนะคะรูปหล่อลอยองค์นะคะ รายการนี้ออกวัดหนองตาแก้ว ปี57นะคะออกปี57ออกปี57รายการนี้แบ่งที่350 บาทนะคะ350 บาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไป เป็นเหรียญโล่นะคะออกที่วัดหนองแขมนะคะ อันนี้เป็นกล่องเขานะคะ ออกที่วัดหนองแขม นี่เลย สวยมากเนื้อทองฝาบาท เป็นหนุมานนะคะหนุมานวนขนะคะตอกวนขไว้ อันนี้เป็นรุ่น วางศิลาฤกษ์นะคะอุโบสถวัดหนองแขมนะคะ วัดหนองแขม ปี62พิธีดีพิธีใหญ่นะคะปี62เกจิที่ปลูกเสกก็มีแต่ เกจิที่ดังๆทางนั้นเลยนะคะสำหรับปี62ถือว่าพิธีดีพิธีใหญ่นะคะรายการนี้แบ่งราคาเบามากเลยนะคะ240 บาท นะคะ240 บาทเท่านั้น วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะคะ ก็วันไหนถ้ามีมาอีกก็จะ มานำเสนอให้อีกนะคะ วันนี้ขอบารมีของหลวงพ่อนะคะ ปกปักรักษาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อทุกๆคนเลยนะคะไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าเขานะคะใช้ชีวิตอย่างมีสติเนาะขยันประหยัดอดทนอยู่รอดแน่นอนเอเรือนทอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ